You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันที่พี่มดนะครับสวัสดีครับพี่มด
สวัสดีค่ะ สวัสดีบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเรามีตัว KLINIQ นะคะ เรายัง maintain outperform อยู่นะคะ target price เนี่ยอยู่ที่ 46.1 บาทนะคะ วันนี้เป็น preview ไตรมาส 3 นะคะเราคาด core profit เนี่ยที่775 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 65% เพิ่มขึ้น 6% Q on Q แล้วก็ 68% year on year นะคะหลักๆเนี่ยก็เป็นการเติบโตของรายได้นะที่เป็นตัวผลักดันตัวกำไรนะคะรายได้น่าจะเป็น new high นะคะ cash sale หรือว่ารายได้เงินสดก็จะ new high เหมือนกันนะคะไตรมาส 3เนี่ยมีการ เปิด สาขาไปอีก 4 สาขานะคะก็จะทำให้ในไตรมาส 3เนี่ยจะมีสาขารวมทั้งหมด 50 สาขานะคะ เทียบกับไตรมาส 2 ที่ 46 สาขา แล้วก็ 38 สาขาในไตรมาส 3 ปีที่แล้วนะคะ อัตรากำไร Margin นะคะเรามองว่า Q on Q น่าจะมีการขยายตัวได้เล็กน้อยนะคะ ซึ่งตัว EBITDA เองเนี่ยมีโอกาสจะทำ new high ด้วยนะคะ
อืม
ก็SG&A นะคะก็มีการเติบโตอยู่แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะโตได้ช้ากว่า รายได้นะคะตัวเลข 9 เดือนเนี่ยกำไรอยู่ที่ 214 ล้านบาทนะคะโตขึ้น 48% year on year แล้วก็คิดเป็นประมาณ 76% ของประมาณการทั้งปีนะคะส่วน M&A เนี่ยผู้บริหารไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายนะคะแต่ว่าก็ให้แนวทางว่า priority ของการ M&A เนี่ยก็คือ อยากให้มันมีการเกิด synergy นะคะมากกว่าที่จะ acquire มาแล้วก็ เป็นการเพิ่มสาขาขึ้นไปเฉยๆนะคะก็โดยภาพรวมเรายังชอบตัว KLINIQ อยู่นะคะก็ยัง maintain outperform นะงบน่าจะออกมาดีนะคะรายได้กำไรยังเป็นขาขึ้นนะคะแล้วเราคิดว่ามันน่าจะเริ่มเห็น
ครับ
economy of scale หรือว่าการประหยัดต่อขนาดเนี่ยเริ่มมาแล้วบางๆนะคะ
อืม
โดยที่แต่ก็ต้องยอมรับว่าในระยะสั้นมันอาจจะมี overhang อันนึงก็คือเรื่องของ silent period นะคะมันก็จะเป็นล็อตสุดท้ายและอีกประมาณ 91 ล้านหุ้นนะอันนี้เนี่ย
ครับ
จะหมดในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะก่อนงบออกวันที่
อืม
15 พฤศจิกายนค่ะ
ครับได้ครับพี่มดแล้วผมถามนิดนึงคือ <coughs> ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนราคาหุ้นมันยืนแบบแข็งๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเล่นเรื่องงบหรือเปล่านะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันมีดีล M&A ไหมอย่างเงี้ยครับคือพี่มดให้น้ำหนักกับงบหรือ M&A มากกว่ากันครับ
คือจริงๆอ่ะพี่มองว่า อาจจะเป็นเรื่องของ M&A มากกว่านะเพราะว่าจริงๆเนี่ย
อืม
งบเนี่ยมันเหมือนกับทุกคนก็น่าจะ พอมีไอเดียแหละว่ามันต้องเป็นขาขึ้นอยู่นะแต่ M&A เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่มีใครรู้เลยนะคะจริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยช่วงต้นปีนะราคาขึ้นมารอบหนึ่งนะแข็งมากเลยตอนนั้นก็เหมือนกับมีข่าวลือกันประมาณว่า
ครับ
อาจจะมีเรื่องของ ดีล M&A เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็เหมือนกับบริษัทก็ไม่ได้มีการประกาศอะไรออกมานะคะเพราะว่าพี่มองว่าถ้าเกิดราคามันจะขึ้นไปได้
อืม
strong เนี่ยมันคงต้องมี change ที่สำคัญก็คือ M&A นะแต่ว่าถ้าเอาแต่เรื่องของงบเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการเหมือนกับราคาค่อยๆขึ้นมากกว่าค่ะ
ครับโอเคได้เลยครับพี่มดวันนี้ขอบคุณทางพี่มดมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ